ขึ้นมาอยู่บ้านแล้ว
เว้ากันนะบ้าวอย่าลืมเลยเลิกขับรถนะเด้อว่ะ
วันนี้มา
เออ
พออัน
ลงมาแต่จันทร์
เพิ่น ลูกออสเด้อพี่น้อง
หอดมื้อเช้าวันนี้
อัน บ่
มาซื้อ
ครับ
ลูกชายก็หากก็มาเมื่อเช้านี้
ลูกออส
จักแล้วก็บ่จื้อเลยเนาะคำใหญ่เลยแต่
ผมยังนาคุ้นๆเอ๊ะ
อืม
ไปแล้วดอก
ก็โซมโซมน่ะอยู่ในศาลาห้อยท้อนมันก็ยังอยู่เล่นโปใดเพิ่นยังน้อยๆอยู่โซมเลย
คอยก็จื้อ หาละหากันนั่นแหละ
ออกมาแล้วก็ไปอยู่เด้ก่อนเราอันนั้นน่ะ
เด็กน้อยเขา
ไปหากันอยู่
ใหญ่เนาะเขาก็บ่จื้อคือกันเขาก็บ่กล้าถาม
โอ้ตัวใหญ่เนาะอันนี้ผัดยังบ่ได้ใส่บ่อันนี้นะ
ตกใจ
ยังยัง
เอาจี้มันมอบขนมลาไปเลี้ยงบ่รับโทรศัพท์บ่
โอ้เพิ่นเอาไปเลี้ยงนะคะเนาะ
ใจจับจ่อ
พอน้ำตาลก็ไปเอ็นไปไปนักเข
อืม
ไปทางใดเดี๋ยวนี้เริ่มแล้ว
เพิ่นไปนักเข
เอาบ่รถผมก่อน
นาแขติ
หาก็มาฮอดบ่จ้ะน่ะ
บ่
มาเมื่อเช้านี่แต่ค่อยน่ะมาอยู่บ้านแล้วนะค่อยมาอยู่บ้านได้สี่ปีแล้ว
โอ้ปล่อยเพิ่นมาอยู่แต่หึง
เมื่อยเมื่อยอยู่แล้วเราขึ้นมาอยู่บ้านนะ
เมื่อยเลยเนาะ
เอาสามโลนะจ๊ะ
จ้า
รถเด้อรถเด้อลูกรถเด้อ
รถสิเอาได้ทางบ่นายหรือเอาได้
เอานี่ เอาสดๆนี่ก็ได้
อืม
นี่เอานี่นะนี่เอานี่พอแล้วเลยนี่
เอามาแม่อัน
ตั้งแต่ขึ้น
หนูดูนี่
ตั้งแต่ขึ้นมาก็หาก็ลงไปเท่าเดียว
โอ้คักอีหลีเนาะเอาไปเลี้ยงเนาะ
ไปไปพัทยาเรื่อยๆก็หาลง
รถเอาบ่นะแม่นี่นะ
ดูเว้ยดูเว้ย เนี่ยอะไรดูเว้ย
เอาสดๆเลย เอาดีแล้วลูก
มาพอมาพอจังหวะเพิ่นเอ็ดเรียบร้อย
เพิ่นยังเพิ่นยังแลนอยู่บ่เพิ่นยังแลนจันทร์บ่
เป็นแล่นออกหาจน
เอาแบบนี้แหละมันดีกว่าเจ้าเอาไปใส่เอง
กายมอง เพราะบ่บ่เคยมาจักเทื่อนะ
ถ้าเจ้าเอาไปใส่เองนะอันอัน
เอาแบบมีขาไหม
ถุงหนึ่งมันจะเหลือแค่เจ็ดขีดแปดขีด
อืม ก็ย่าดอกมันเอ็ดบ่ได้ยายหนังหึงบ่ได้
เนี่ยเนี่ย
แมนแมนชัวสิได้
เป็นถุงถุงถุง
ไปก็ไป
จ้า
เลยเลย
ไปเว้บางทีไปทำลงลงไปเช้ามาอยู่พัทยาไปหาหลานอยู่พัทยาแล้วก็เลย
ก็ได้
อื
มาแวะ
มสด
โอ้ยเพื่อสิไปใส่อยู่ฮะละ
เนี้ยบ่
เนี่ย
เบิ่งเอาละเจ้า
เอาก็บ่ได้รู้
พี่พีกินเป็นมาลูก
เออเราเสียแล้ว
แม่มึงกินของประหลาดอีกแล้ว
เราป่วยบ่หรือแนวใด
เบิ่งเข้าให้
นี่มีขาดูขานี่นี่นี่
ป่วยอยู่คนเดียวหั่นล่ะ
เออ
ป่วยละลงลงแล้วอยู่แม่
มีเขาเลี้ยงเพียบ
เออเออ
ๆเยอะมาก
เอา แม่ว่าผมมีใครข่าวแล้วเขาลูกตายเลยเนาะ
เลี้ยวตายนี่
เดียวตายก่อน
เลี้ยวออกมาจากคุกผมไม่ตายคุกแล้ว
ตายตายตายออกมา ออกมาแล้วตาย
พัดขึ้นแล้วก็เบิ้งเลย
อันนี้นาอัน
โอ้ย ไปไปแล้วทางนี้นะ
ๆโอ
เอ
ท่านเอ้ย
้
แม่เราอยู่ผู้เดียว
อ
คักคักคัก
เสียก่อนแม่
ไอ้ตาลาดเพิ่นก็ยังอยู่นำแม่น้อยอยู่เนาะ
พักขึ้น
ก็อยู่น้ำยายหมกหมดนั่นล่ะ
บ่เคยมาจักเทื่อยายบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ฮะ
ก่อน
จ้าอืม
ไม่ใช่ตลาดเป็นบ้านเขาเขาทำโดยเฉพาะไงโลเขาเขาทำ
เอาก็เสียแล้วยายหมดอันยายนั่นก็เสียแล้ว
บ่หาบ่ได้แวะมื้อนี้
เขาบีบไส้ขี้ให้ด้วยโลละสองร้อยกว่าบาท
ท้องแต่ยอไปลงเนื้อยังแต่ไม่กี่เองก็ลงไปแล้วเนาะ
อืม
ก็หาบ่ได้แวะเนี่ยนะเท้าแน่
โอ้ยแม่ก็บ่เห็นลาเลยบ่มาไข่
เยอะ
แต่ถ้าถ้าแม่นอันแบบบ่ได้ใส่ขี้นี้โลจักบาท
นี่ยาแล้วก็บ่อยู่นะ
ไปหาลูกชายอยู่ไอ้หนองบัวแล้วก็เลยมาเลย
เท่าใดแมวแบบบ่ใส่ขี้
แม่บ่ใส่วะ
นี่แหละเดี๋ยวทำคลิปแป๊บหนึ่ง
จ้า
โลละร้อยห้าสิบจ้า
โอ้
นี่แหละ
จ้าจ้า
นี่ล่ะ เอาเรื่องหมดแล้วเราก็ตายได้อยู่ มาแล้วว่าทำมี
อืมเรียบร้อยแล้วอืมเรียบร้อยแล้ว
ญาติไม่ทำ
พร้อม พร้อมล้างแล้วก็ทำประกอบอาหารได้เลย
ไปอยู่ไรค่ะ เขียดกินอะไรนี่เศร้าโลดจะไปใส่อย่างเงี้ย
ลูกตายแล้วเราก็
เนาะยายหนอม
จำอยู่ผู้เดียวเนาะ
พอยังกี่ข้านใส่
ออสครับลูกออส
ที่ขานอนรับจ้าง
ต้องใส่ซ้ำใส่
มันบ่
ไป
มันบ่คือ
กินเลย
นี่มันไปออกไปได้แน่ออก
กันเนาะ มันบ่คือกัน
บ้านผู้เก๋
อำออกคุณบ่ได้บ่ออกอันบ้านอันนั้นนะ
เดินทางจากจันทบุรีมาเพื่อลูกออสโดยเฉพาะ
บ้านไหน
ออกบ้านเฮิบนะ
ผู้ไหนประเถิบอยู่ผู้
แต่ลบออกไปที่ที่เก้ามันบ่
เจ้าต้องไปพี่คือเขาประเถิบ
ล็อกแรกล็อกแรกเลย
เออเออเออบ่จื้อแล้วความถูกคนทางนะบ่ได้มาหลายปีเนาะ
อืม
เออ ไปนี่ก็ไปบ้านพุ่งแกนางเลิศผู้แหละ
ขึ้นมาที่ปฏิย้อนเพื่อสิตีเขาหน้าแก่อีก
เออ
ไปซื้อของหน้าแก่
เจ้าอยู่บ้านไหนนะ
ที่ม่านท้านี่
บ้านพี่มานโอ้เจ้าสิ
แต่สิผ้าเอ้ยวันนี้ไปซื้อของไปเติมแก๊สอยู่หน้าแก่ไปซื้อโทรศัพท์
โอ้ยก็ไป
ถ้าแก
ซื้อของ
ทางนี้เลยก็ได้ตัว
ก็ไปทั้งนี้เลยนี่
ไปนี่เลย ไปนั่งเลิศ
ยังแล่นรถอยู่บ่
หนทางมันละง่ายแท้
แรงคือเก่าไปเหลืองมันก็แรงเลยคือเก่ามันลงนี่แหละนี่
หนทางมันละสบายแท้
แม่นบ่
เออเขาเห็ดใหม่เรียบร้อยหมดเลย
ลาไปเอากระติกมาแม่ลูก
อู้ทางมาลันสบาย
เขายังอยากแล่แต่ทางนี้
เออเดี๋ยวจักหน้อย
เอาเอาเบอร์ให้ผมเนี่ย
เขาบ่แล่เขาทางนี้หรอก
ค่อยผมมามื้อนี้ค่อยผมมาทางนู้นมาทางบันเทิบ
เฮ้ย มึงใส่โฮกมาเถอะนะ
ตาไปยื้อเอาทางกระติกน้ำแข็งมาเนี่ย
อันนี้แหละเขาให้สบายรู้ทางเลย
สองศูนย์
เลวหาปลายคือบ่เห็นทางเข้าบ้านดอนเต้คนเลยไปฮอดพุ่นได้ผู้บ้านนางงามบ่ได้นะนางงามไตบ่ได้
ห้า สองเก้า
ว้า
ศูนย์หกสอง
ลบมาบ่แม่นอันนี้
มา
ลบโทษไป
กรีดยางแน่อย่างแน่หลายอย่าง
ยากันได้เงิน นี่หลายอย่างเห็นอย่างเนี้ยหมดหาบ่
เป็นบอล
ตลาดเขา
ทันใส่ได้
เป็นบริการยัง
ไปกองขายหน่อยๆนึงได้เนาะ
เมื่อยเด้สถานการณ์บ่แบบไว้ได้ได้นี่
เป็นอะไร
เจ็บมืออีกแล้ว
ยังคุยกันนะบ่าวอยู่เมื่อเช้านี่ไม่เราเลิกขับรถหรอบ่
คือเก้าเลิกที่ได้บ่อาซี่
เอามาอันนี้ไว้ปิดไว้
แล้วก็หามาปลูกยาปลูกทุเรียนเรา
ปวดมืออีกแล้วไป
ลงทุนปลูกทุเรียน
เดี๋ยวนั้นจะได้โทรหาเวลาฝากของฝากไง
ค่อยกันเลิกครับอัน นี่เก้าค่อยแล้วบอกขึ้นมาอยู่บ้านคนไม่ได้นี่อยู่ที่ได้แบบตอนนี้นะ
เฮ้อ
โอ้นั่นแต่ข่อยจังบ่จือนะข่อยจังเบิ่งอยู่ว่าข่อยคือเคยเห็นวะอยู่ใสวะ
เป็นมือเนาะยาหนอมเนาะ
มันบ่ออก มันบ่เห็นแต่ตื่นเนาะ
โอ้บ่จะปล่อยอีกเนาะ
เยอะหึงแล้วต้องหลายปีแล้วเนาะ
ตัวมันใหญ่แต่มันไม่ผ่อนเลย
เออ สี่สามสิบปีแล้ว
เออ
มันบ่ปล่อยที่
สิบ่เหิงได้ได
กบจะ.